สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้มาพบกับอู๋นำไชยนะครับผมอู๋นำไชยสิพาพ่อแม่พี่น้องมาตามหาแนวทางนำกันเนาะครับอ่าที่ทุกคนรอคอยนะครับ มาถามข่าวถามข่าวของน้องพี่เนาะครับ กับพ่อเก่ามาเชียร์มาสัมภาษณ์กันครับผมอ่าให้แนวทางอาจจะบ่หลายปานใดนะครับ มีให้อยู่เด้อครับผมอ่าเป็นแนวทางให้ร่ำให้รวยนำกันเนาะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อู๋นำไชยด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจทำคลิปต่อๆไปเนาะครับ เอาพอกับลูกก็นั่งทาอยู่นี่แหละครับ โอ้มาแล้วครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ครับ
ครับวันนี้ก็มาเปลี่ยนบรรยากาศกับพี่น้องเนาะครับผม
ครับเถียงหน้าครับ
ครับ แต่ว่าก็สิมาถามน้องพี่นำครับผมวันนี้ตรงกับวันไหนล่ะลามมื้อนี้
ครับ
เสาร์
วันนี้วันเสาร์
อืมวันที่เท่าไหร่
อ่าวันที่
สามสิบ
สามสิบครับผม
โอ้นับวันพร้อมตัวนี้
ครับ วันนี้จะพาน้องพี่ไปอ่าสวนสวนน้ำครับผม
เที่ยว
ครับแง้มไม่ก็ตกเถียงหน้าเนี่ย
ครับ เอามาดีๆ
<laughs>
เห็นหน้าชัดบ่
เห็นสัตว์อยู่ครับ
เห็นเขาอยู่บ่
เห็นหมดเลยครับ
พอว่าอยากให้เห็นปานใดเดะอยากเห็นแต่ตัว
เห็นแต่ตัวติ
อ่ะยกกล้องขึ้นไหม
โอ้ ครับเดี๋ยวเอฟ
เจ้าตัด
ซี จำผิดเนาะว่าแม่นเก่ามาเซียตัวนี้
อืม ครับ แม่นเอา
เอาครับ
นี่หวัดดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ไปบ่หั่น
ไปแล้ว
บ่ทันหวัดดีหวัดไป
เอา
หวัดดีไป
ไปแล้ว
หวัดดีแล้วโอ
ครับ
้
เป็นจั่งใดครับมื้อนี้ฝันบ่เมื่อคืนนี้
ก็บ่ครับ
บ่ฝันเลยบ่
โอ้บ่ฝัน
ครับบ่ฝันเลยติ แต่ว่านี่มีเลขในหัวใจบ่ในดวงใจบ่
ก็
คิดมักบ่
มักอยู่ครับ
อ่า
มักอยู่ โอ้ บาดนี้ให้ เอฟ ซี มักนำบ่น้องวดนี้ครับผม มักตัวใดล่ะพี่
ก็มันบ่มีมาศูนย์ครับ
ฮะ
ฮะ
บ่มีศูนย์อยู่ข้างในถ้าประมาณเจ็ด
ศูนย์บ่มีเห็นบ่
เจ็ดห้าสี่
ศูนย์บ่มา ดับศูนย์เลยเห็นบ่พี่
ครับ
โอ้
บ่บอกเลข
ดับพร้อมบาดนี้
บ่บอกเลขเกิดลองเลขเนาะ
<laughs>
เอาลองเบิ่งครับผม
ดับศูนย์ติพี่
ศูนย์เด้อ ดับศูนย์
ดับศูนย์เม็ดเดียวเลยห่วยคือสิคักแท้พี่
ศูนย์นี่บ่มาบนหรือล่างหรือจั่งใด
อันทั้งสองครับ
ไม่ไปบนไปล่าง เอาของเราก็สิเป็นเซียนเลขดับบ่ <laughs> เซียนเอาแล้วแล้วเรียกเกิด
โอ้ย หรือว่าอยู่ในใจนี่บ่มีศูนย์บ่มีหยังเลย
เพราะมัน
มีแต่ความสุขสบาย
บ่มาครับ
ศูนย์บ่มา
อ๋อ
ศูนย์บ่มา
มื้อต่อมาจั่งศูนย์ติบาด <laughs>
<laughs> ยิ้ม เอ้า ถ้าบ่มาศูนย์น่ะ
ตัวใดสิมาบัดนี้พี่
อืม
ก็อืมเลข
เบิ่งเป็นแนวทางเด้อครับพี่น้องครับ
หนึ่งถึงเก้า
ฮะ
หนึ่งถึงเก้า
หนึ่งถึงเก้า
แต่บ่มีศูนย์ครับ
บ่มีศูนย์
ฟาดตัวมันหลายตัวเดะหนึ่งถึงเก้า
เอาคัดเน้นๆให้อ้ายกันนะพี่
เออแม่น
ถ้ามักก็เจ็ดห้าสี่
เจ็ดห้าสี่
เออ
เจ็ดห้าสี่
เออถ้ามักนะ
เอาครับพี่น้องโอ้น้ำชัยอย่าลืมตัดให้ให้พี่น้อง
ครับ
เอฟ ซี นำเด้อ
ครับ
เจ็ดห้าสี่
อืมแต่ล่างนั่น
ฮะ
ล่างนั่น เก้าแปดครับ
ล่างนี่เก้าแปด
ครับ
ล่างนี่เก้าแปด บนนี่เจ็ดห้าสี่
ครับ
ครับ ถ้าอีกชั่วโมงนึงมาถามสิตัวเก่าบ่
บ่รู้เลยครับ
<laughs>
ฮะ
บ่รู้เรื่องครับ
เอาก็ตัวเก่าตัว
ก็ตัวเก่าตัว
เออ
คือเขา
เออ <laughs> น้องพี่
เออ เท่าไรก็ทบทบทวนด้วย
ทบทวนกันนะลืมไป
ก็เจ็ดห้าสี่ครับเก้าแปดครับ
โอ้ เก้าแปด
เจ็ดห้าสี่กับเก้าแปดเด้อครับพี่น้อง
ครับ
ครับ คลิปนี้อาจจะอ่าเป็น
ล้วนแน่นะครับ <laughs> ครับ
ครับผมอาจจะเป็นคลิป
บ่ได้เตรียมพร้อมนะครับ
อ่า
เห็นก็
บ่ได้
จัดเลยครับผม
อ่าตั้งหลักปานใดแต่ว่าก็น้องเขาก็บอกว่าศูนย์ไม่น่ามาเนาะ
ครับ
ศูนย์ไม่น่ามาครับผม
ครับ บ่ศูนย์แล้วเนาะประเทศนี้
ครับ
<laughs>
ศูนย์ไม่น่ามา
ครับ
เมียดีใจบ่มีศูนย์
โอ
อืม
้
ศูนย์ไม่มาแล้ว
ดีใจหมดประเทศแล้วเนาะพี่
ตัวใดก็ว่าหัน
เจ็ดห้าสี่กับเก้าแปดครับ
โอ้ยังจำได้อยู่เจ็ดห้าสี่กับเก้าแปดครับผม
โอ้ ครับ
ครับ
กินข้าวกับหยังมื้อเช้า
ก็ก็ต้มปลาคอ
โอ
โอ้โห้
คือบ่ได้กินฮะ
โอ้ส่ง เออ
ที่พ่อไปซักเขาอะ
ทางนี้
แต่ตัว
ทางนี้คือบ่ได้กิน
บ่รู้ครับ
ว้าถอคือเก่งแต่
โอ้ยบ่เอามาส่งอ้ายเลยเนาะ
พอไปซักเอา
เดี๋ยวให้น้ำ
ซักอยู่ไส
ไปหว่านแหบ่แม่นบ่พี่
เดี๋ยวให้น้ำ โอ้มื้อนั้นว่านมาว่านนี้ครับ
แม่น
เมื่อก่อนได้เสียงตาคำ
ได้คือกัน
นำคำ
ๆครับ
โอ้
โอ้
ครับครับต้มปลาคอใหญ่ใหญ่ส่ำใด
ก็ตอนนี้
โอ้คักอยู่เลย
ปลาค่อนี่มีเกียรติยืนบ่พี่
ก็พ่อมันเลยผมก็บ่รู้เลย
<laughs> เอ้า
แต่อยู่ในสามตัวเลย
ตัวใดก็เลขเลขตัวใดก็สามตัว
เจ็ดห้าสี่กับเก้าแปด
มาในปลาคอเจ็ดโมเอาแล้วบาดนี้
เจ็ดห้าสี่
ครับ
ครับ
เจ็ดสี่เจ็ดห้าห้าสี่ครับผม
ครับ
ตัดเหรียญนำ
เลขแนวทางเนาะครับ
เจ็ดห้าสี่
ว่าเจ็ดสี่
ครับ
ตัดเลน
เจ็ดสี่บ่มักบ่
เจ็ดสี่
ครับไว้แล้ว
เอาเลขล่างตัวใดบัดนี้พี่
เก้าแปดครับ
โอ
เก้าแปด้ครับผม
ครับผม ความจำยังดีครับผม
ครับ
มาลุ้นกันวันที่หนึ่ง
ก็ บ่บ่แม่นเลขฝันเด้อครับผม
ครับ เป็นเลขความมัก
น้อง นอกมักครับพี่น้องเนาะ
ความชอบ แต่ว่าศูนย์บ่มาอั่นบ่พี่
ตอนนั้นเราซื้อไปเยอะเราก็ได้
อืม
โอ้
แต่มาเลยเฮ็ดจั่งใดครับ
แหน่วันนี้
ไป <laughs> เอาครับผม
ครับ
ครับเป็นแนวทางครับพี่น้องเนาะเว้านัวหัวม่วนกับอ่า
น้องพี่
น้องพี่ครับผม ครับเพื่อ
ครับเพื่อใครคิดฮอดเนาะครับเอฟ
ครับผม
ซี คิดถึงยิ้มให้เบิ่งกันนะพี่
เอ
โอ
อยิ้มสวย้ด้วย
สิได้ไปเล่นน้ำคือยิ้มคักแต่น้อ <laughs> ฝนตกเรียบร้อยแล้วนี่นี่
กิน
บ่ได้เนาะ
<laughs>
ข้างหลังนี่ลำธารบ่
ครับ
งามๆอืม
น้ำตก สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งวิวนำกัน
ครับ
โอ้ไปเหยียกคักแต่น้อน้องพี่มื้อนี้
อ๋อ
โอ้ ต้มปลาข่อติพี่ข้าวเช้า
สดพอ
อยู่
พอก็ได้กินป่นปลา
อยู่ในอั่นสาอยู่ครับ
ในสา
เห็นบ่
เขากินแล้วครับ
โอ้เรียบร้อยแล้ว
กินแต่ปีไก่แล้ว
เอ้า
อืม
ตอน
กินแต่ปีกายแล้ว <laughs> คือว่าแต่มาเว้าปีนี้ละบาดนี้ <laughs> โอ้ย
ครับ
ปีหกห้า
พี่หกหาบ่พี่กาย โอ้ความจำดี
โอ้ หกห้าจะบ่มาบ่พี่บาดนี้
นี่แหละครับ
สาใดเดี๋ยวนี้ได้อ้ายจะไปเอากับไอ้แบงค์
โอ้บ่ได้
โอ้บ่ได้บ่ได้บ่ได้
อืม เลี้ยงปลา
มันหลุดออกมาก็ไปอยู่ในนาอีพ่อเลยไปซัก
ครับ
อืม ได้จักตัว
ได้หาขึ้นเนาะเพราะว่าบ่ได้นับ
ได้ห้าตัว
ห้าขึ้นก็หกหั้นล่ะบาดนี้
โอ้ห้า
เอา
<laughs> ห้าหก
ห้าหก สิถามอยู่ดิจำได้บ่ตัวว่างั้น
<laughs>
ฮึ
ได้
ตัวใดล่ะบัดนี้พี่
เจ็ดห้าสี่กับเก้าแปดครับ
โอ้
เอา
ครับ
อวยพรให้พี่น้องให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ได้บัดขอให้เป็นตัวนี้เนาะ
ครับ
ครับก็ขอให้ถูกเลขทุกคนนะครับ
ครับ
ครับ
ร่ำรวยครับ
ร่ำรวยร่ำรวย
ครับผม
ครับ เอายิ้มส่งท้ายกันนะพี่
เจ็ดห้าสี่ครับพี่น้องเนาะกับเก้าแปด
เจ็ดห้าสี่ ครับสิได้เขียนให้
ครับ
เอฟ ซี เบิ่งนำกันเนาะครับ
ครับผม แม่นเป็นแนวทางเบิ่งเด้อครับพี่น้องครับผม
ครับ
ครับมื้อนี้ก็ถือว่าคลิปพิเศษให้เนาะเพราะว่ามีพี่น้อง
ครับ
เอฟ ซี หลายท่านก็อยากอ่าเห็นน้องพี่ครับผม
ครับ
ครับ ยิ้มงามๆอยู่ล่ะ
โอ้
เออครับ เสียงหยัง
<laughs> เสียงหยังล่ะพี่
คือ
<laughs>
<laughs>
ครับ เอา
เอ้า
ได้จักนาทีแล้วล่ะ
ได้เจ็ดนาทีครับผม สี่สิบหกนี่แหละครับใกล้หมดแล้ว
ครับ
เอาคลิปนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องถูกหวยรวยเงินนำกันเด้อครับ
ครับ
อยู่ดีมีแรงร่ำรวยครับผม ไปกับรอยยิ้มน้องพี่นี่แหละครับ
ครับ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ร่ำรวยนำกันครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
โอ้